กับผม Toze Channel ต่อครับช่วงที่2ของ Thailand Max ที่สุดขีด ในส่วนของการเที่ยววัด ตอนนี้ผมอยู่ตรงวัดราชนัดดานะครับผมตรงหาดปราสาทด้านใน และตรงนี้ครับโอ้โห กำแพงเมืองยาวๆ นะครับ เหมือนป้อมปราการ ยังไงอย่างนั้นเนี่ยครับ คุณผู้ชมลองมาหาข้อมูลวัดนี้ได้เนี่ยครับมาลองอ่านกันดู นะครับผม นะสวยมากๆรถอาจจะติดมากไปสักนิดนึง ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆถือว่า เรายังมีบุญวาสนาต่อกัน ได้ไปเยี่ยมเยียนวัดนี้ นะครับผมกับฟ้าที่สวยขนาดนี้ แล้วจะพลาดกันได้อย่างไร <laughs> ถูกไหม ใช่แต่ตรงนี้ครับ มันจะมีงานก่อสร้าง โอ้โหเหมือนแบบ ป้อมมหากาฬมี แสงสีอะไรสักอย่าง นะครับ สวยมากอันนี้เป็นพระรูปรัชกาลที่3นะครับ สวยงามมากๆ แน่นอนเราพาวนมาขนาดนี้แล้ว เราต้องพาไปดูสิ่งสวยๆงามๆแน่นอน นะครับ ใช่ ยังกลางคืนไม่ได้แล้วนะกลางคืนนี้ดูได้แค่ข้างนอกอย่างเดียวซึ่งผมมาไม่ค่อยทันเท่าไหร่เพราะว่า กลับดึกอะไรอย่างเงี้ยไปทำธุระที่อื่นแล้วพอวนมาตรงนี้แล้วมันก็กลับดึกตลอดเลยมาไม่ค่อยทัน แต่วันนี้ครับจังหวะดีมากๆยังทันอยู่เข้าไปแบบ กระชั้นชิดแล้วได้ดู อะไรที่มันชัดเจนขนาดนี้เนี่ยแหละครับ ต้องผมเท่านั้น ที่จะจัดให้คุณ นี่จริงๆอ่ะผมแบบจะกลับบ้านแล้วตอนแรกอ่ะ โหยังแบบเลือกที่จะแวะแล้วตัดสินใจถูกมากๆดูเลยครับภาพคมมาก โอ้โหสวยงามมากจริงๆ นะ เนี่ยครับ สวยงามมากๆจริงๆ นะครับ แต่ว่าด้านข้างก็จะเริ่มมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับว่าอะไรเป็นอะไรในภาพมันจะมืดๆนิดนึง ใช่ เขาเรียกว่าดูกันคร่าวๆก็พอ นะครับ เนี่ยครับโอ้โหสวยงามมากๆสวยงามมากๆนะครับ ได้ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะ เลย วัดนี้เลย วัดราชนัดดา สวย ใช่ อยากจะลงเฟรมลงอะไรบ้างแต่ว่าเราพยายามหามุม ซึ่งเราได้มุมมาแล้วครับเนี่ย แบบเด่นสง่ามากๆนะครับผมยังไงครับก็ฝากเพื่อนๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันสักหน่อยครับ TOZE เว้นวรรค CHANNEL สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อน ทิ้งภาพนี้ไว้หยุดที่ภาพนี้ไว้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ